สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาพบกับ รายการคุณเสงี่ยมรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อไฮโซจริงๆวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวหุ่นโคไคโอนะครับ ซึ่งที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนแยกแต่ละ แต่ละประเภทนะครับ ตัวแรก นี่ก่อนเลยดีกว่านะครับ <coughs> โกไคแกเรียนนะครับ ถ้าใครได้ดูก็ยานลำแม่นะยานลำแม่ของโกไคเรสเรานี่เอง ตรงนี้ถัดมาข้างๆนะครับ ก็จะเป็นโกไคมารีนนะ ตัวนี้ครับโกไคมารีนนะครับ ส่วน เขียวๆนะครับ ที่เราเป็นรถอยู่คันเดียวเลยโดดๆนี่ก็คือ เป็นโกไคฟอร์มูล่านะโกไคฟอร์มูล่านะครับ ส่วนสีฟ้าเราอยู่หลืบๆตรงนี้ก็เป็นโกไคเจ็ตนะครับ สีเหลือง เด่นสง่านี่ก็แน่นอนนะครับตัวโปรดของผมนี่เองนะครับโกไคเทเลอร์นั่นเองนะ ส่วนประกอบของเอ่อโกไคโอก็หลักๆนะครับ ในส่วนของ ห้าตัวหลักก็จะมีมีอยู่แค่นี้นะครับ วันนี้เราจะมารวมเป็นหุ่นให้ให้ได้ดูกันแล้วกันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ หลายๆคนสงสัยถามว่าแต่ละตัวมันเอาเข้าไปในโกไคแกเลียนเหมือนในหนังได้ไหมนะครับ คำตอบก็จะให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับ เราจะนำเข้ามารวมกันได้ไหมนะครับ ดูขนาดก่อนนะครับ ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัดไปเลยนะครับ เรื่องจะนำเอาเข้ายานนะครับ <coughs> อ่ะ วันนี้เราจะ ประกอบเป็นหุ่นกันแบบให้เห็นเห็นเด่นชัดๆกันเลยนะครับ วันนี้คุณเอ่อผมคุณเสงี่ยมรีวิวนี่รับรองว่า วันนี้ได้รับ ความรู้อย่างเต็มที่แน่นอน เอาผมเริ่มจากสีเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของส่วนขานะครับ แต่ความจริงเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องต่อสีเหลืองกับสีแดงเข้าด้วยกันก่อนนะครับ เพื่อความสมานฉันท์ของคนในชาติ จะบ้าเหรอไม่ได้นะครับ อ่ะ สีเหลืองกันก่อน เราก็ดึงเป็นในส่วนของข้างหน้าออกมานะครับ เอ่อ สังเกตว่าจะมี ในส่วนของตัวต่อตรงนี้อยู่สอง สองด้านนะครับ เราก็นำ ข้างบนนะครับ ในส่วนของช่องบนนี้มาต่อกับ ช่องตรงนี้นะครับ ต่อไปปุ๊บ นะครับ ยากมากๆเลยทีเดียวนะครับ เราได้ส่วนขาแล้วนะครับในข้าง โกไคมารีนก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ แน่นอนนะครับว่า เราก็ต้องเปิด ข้างหน้ามันออกมาแบบนี้นะครับ สังเกตถ้าใครได้ดูในส่วนของตอนที่สองแล้วนะก็จะเห็นนะครับ โชะแล้วก็ได้ขามาแล้วหนึ่งข้าง นะครับ สภาพแบบนี้แน่นอน <coughs> ขาเราก็ได้ขาสองข้างนะครับ ตามสูตรแล้ว คราวนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ เราก็ อ่ะ เรามาดูส่วนที่เหลือ สีเขียวนี่ต้องบอกเลยว่าลำบากตากตำมากนะครับ เราดึงตรงมือข้างหน้านะครับ ที่อยู่ตรงโซนหน้าของรถ ดึงออกมาแบบนี้ โชะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียว ในส่วนของโกไคเจ็ตนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาสวยมาก การที่เราจะนำมันมาเป็นแขนอีกหนึ่งข้างนะครับ ปุ๊บ ผูกปีกเข้าไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ในส่วนของบางคนเนี่ยจะมองไม่เห็นช่วงล้อนะครับ ก็เลยแบบว่าคิดว่าแค่นี้เสร็จแล้วไม่ได้นะครับ เราต้องพับล้อเก็บนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ น่า พับล้อเก็บแบบนี้ก็จะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในส่วนของส่วนแขนทั้งสองข้างแล้วก็ขานะครับ อ่ะ เรามาดูในโกไคแกเรียนกันบ้าง หลายๆคนสนใจ หลายๆคนสนใจกับเจ้าลำใหญ่คันนี้มากๆเลยทีเดียวนะ อ่า ผมจะเริ่มในการเก็บปีกก่อนแล้วกันนะครับ ความจริง เอ่อ ในส่วนของ <laughs> เก็บปีก ในส่วนของใบเรือนี่ค่อนข้างเก็บได้ง่ายนะครับ นะ คล้ายๆเก็บภาษีออกนอกประเทศอะไรประมาณนั้น แล้วก็พับปุ๊บ เก็บแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ธรรมดาแล้วจะมีตาขึ้นมาให้เห็นกัน อ่า คราวนี้ อ่า สิ่งที่ผมจะทำต่อก็คือผมจะเอาดาบออกนะครับ เอาจะเอาดาบออกโดยการง้างออกมานิดหน่อย แล้วก็เอาดาบทิ้งไปก่อนนะครับ ไม่ ไม่ได้ทิ้งไปเลยนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ คราวนี้นะครับ เราจะได้เห็นหน้ามันอย่างชัดๆ ว่ามันจะออกมายังไงนะครับ เอ่อ ก็ค่อยๆเปิดนะครับ ในส่วนของตรงหน้าเรือออกมาแบบนี้ โชะ จะเห็นความหล่อ โอ้โห เห็นไหมครับ โดมปกรณ์ลำก็สู้ไม่ได้นะครับ <coughs> ก็จะออกมาเป็นเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อ่ะ สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ เอ่อ ข้างๆนะครับ ต้องเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเก็บแบบนี้ พับลงไปให้ดังกึ๊บ เก็บแบบนี้ให้ไปกึ๊บ อ่า เนี่ยหน้าตาน่ารัก หน้าตาน่ารัก <coughs> ผมจะใส่ขาก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความสมานฉันท์ของคนในชาตินะครับ เรานำ เอ่อ โกไคเทเลอร์นะครับ มาต่อกับในส่วนของขาก่อนเลย ทุบ แน่นอนนะครับ เหลืองเข้ากับแดงได้อย่าง เห็นไหมครับ ดูสวยด้วย ถัดมาขาอีกหนึ่งข้างนะครับ แน่นอนสาวน้อยของเรา องค์หญิงไอ ความสวยจริงๆ อยู่ตรงนี้ คราวนี้ผมก็จะนำ นำแขนหนึ่งข้างนะครับ โกไคฟอร์มูล่านะฮะ ต่อช่วงนี้ ผมก็จะทำการต่อ เอ่อ ตรงนี้จะมีค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าจะเป็น เป็นในส่วนของตัวเชื่อมให้เรียบร้อย ซึ่งไม่ได้ลำบากในการแบบ ต้องใช้แรงอะไรมากนะ คราวนี้แล้วก็ต่อแขนทั้งสองข้างเข้าไปนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ เอ่อ เรานำออกมาจากโกไคเจ็ตนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหมวกนะ ในส่วนของหมวก การที่จะเป็นหุ่นโจรสลัดแบบเต็มรูปแบบแล้ว ต้องมีหมวก ต้องมีหมวกนะครับ แล้วก็ใส่หมวกลงไปแบบนี้ โชะนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้เห็นประมาณนี้ จัดระเบียบสังคมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ แต่ว่าเราก็แยกออกมาแบบนี้นะครับ การที่นำจะเอามาใส่มือแน่นอน เอ่อ ตรงมือนี้ก็จะมีเป็นรูให้เราได้เสียบเข้าไปอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งสองข้าง แต่ว่าในส่วนของ เอ่อ จะมีเป็นช่องแบบนี้ให้เสียบนะครับ ซึ่งจะต่างกันจากตรงนี้เป็นรู ตรงนี้จะเป็นช่องแบบให้ใส่เข้าไปทางด้านข้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ มีลูกเล่นด้วยนะครับ ในส่วนของหุ่นโกไคโอก็จะมีลูกเล่นในส่วนของสปริงนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูในด้านหลัง อ่า ด้านหลังแบบนี้ ตรงนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวปรับให้หมุนนะครับ ซึ่งเป็นการยิงกระสุนนั่นเองนะครับ ผมจะปรับให้ดูในทีละส่วนกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นการหมุนตามหมุนตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะ จะเหมือนกับพวงมาลัยบังคับเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วจะให้คุณเห็นด้านหน้า ผมจะหมุนทีละส่วนนะครับ อ่า สังเกตว่าจะมีการเปิดในทีละส่วนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่แน่นอน ผมก็จะเก็บให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ สำหรับแฟนๆที่ติดตามการรีวิวของรายการเสงี่ยมรีวิวนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ก็คิดว่าโอกาสหน้านะครับ ถ้ามีเวลาหรือมีสิ่งที่น่าสนใจก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้รายการเสงี่ยมรีวิวต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ